สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอมลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตอนแรกลุงก็ใช้ธรรมะธรรมะง่ายๆธรรมะก็คือธรรมชาติเท่าที่ลุงรู้ คำว่าธรรมะคือธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติเราเคยทำตัวแบบไหนเคยอยู่กินอย่างไรเราอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บมาไว้จนมันล้น เปรียบเสมือนน้ำในแก้ว ก็ให้น้ำในแก้ว มันล้นออกอยู่ตลอดเวลา อย่าทำให้เหมือนน้ำเต็มแก้ว ถ้าน้ำมันเต็มแก้ว เมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันล้นออกไป หรือ จะคิด แบบกลางๆก็ได้ คิดยังไง น้ำไม่มีวันเต็มแก้ว ถ้าเราไม่เอาน้ำเข้ามาในแก้ว ถ้าน้ำครึ่งแก้วก็จะ มีครึ่งแก้วตลอดคือเราไม่เอาอะไรมาเพิ่ม ก็ปล่อยวางเป็นเรื่องสำคัญมาก ปล่อยวางยังไง เพื่อนำไปใช้ฝึกสมาธิก่อนนอน นั่งสมาธิ สัก1 นาที แล้วก็ปล่อยวางทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต สวดมนต์ ไหว้พระบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็สวดอิติปิโสสวดเต็มนะครับ บทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดพาหุง ชนะมารบทสวดชินบัญชรเพื่อให้ ระลึกถึง ถ้าเคยได้ยินชีวประวัติของเกจิอาจารย์ทุกๆรูปในเมืองไทยนี้ท่านสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ทำในสิ่งที่คิดว่าดีเราคิดว่าดี เราตรึกตรองไตร่ตรองดูแล้วว่าดีเราก็ทำให้เป็นนิสัยแล้ว สิ่งที่ลุงได้แนะนำถ้าทำได้สักหนึ่งอย่างค่อยๆทำค่อยๆฝึกสมาธิทำที่บ้านก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คุณจะไปแจ้งไหม จะไปแจ้งที่ไหนเพราะมันไม่มี มันเป็นแค่ขอนไม้ผุๆพังๆเก่าๆไม่มีมูลค่าอะไรและความเข้าใจของคนบางคน ยังไม่รู้เลยว่า เป็นไม้อะไร บางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ถามว่าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยผิดกฎหมายไหม ไม่มีไม่ผิด แต่ถ้าเป็นไม้มะค่าผิดกฎหมายไหม ผิด แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ต่อให้รู้ว่าเป็นไม้มะค่าน่ะ จะไปแจ้งตรงไหน จะไปบอกใคร แล้วมันเป็นไม้เก่าๆเนี่ย แล้วไปแจ้งเขาจะมาเอาไปไหม มันทิ้งไว้เป็นปีๆ มันถูกต้นไม้ใบไม้ทับไว้ แช่น้ำเอง ไว้เนี่ย ต่อให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งสถานีตำรวจ หรือแจ้งกรมป่าไม้ เขาจะเอาไปไหม เขาก็ไม่เอาไปหรอก เขาก็กองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่มีใครสนใจหรอก เพราะอะไร พวกท่านเห็นไหมว่าขอนไม้ที่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนา เขาไปปักธง ปักธูป ปะแป้ง ขอหวย ตามหมู่บ้านต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆน่ะ มีออกมาเยอะแยะ ถามหน่อยสิว่ากรมป่าไม้น่ะ เคยไปเอาขอนไม้นั้นไปไหม เคยไปเก็บขอนไม้ตรงนั้นตรงนี้ไปไหม บางขอนไม้น่ะล้มทับถนน อย่างดีก็แค่เขี่ยๆลงข้างทาง ไม่ให้ขวางถนน ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นปีๆ แล้วถามหน่อยว่าขอนไม้ของลุงเนี่ย ไม้มะค่าเนี่ย ลุงก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ผิดกฎหมายด้วย ลุงเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แล้วก็เก่าแล้วด้วย จะไปแจ้งใครก็ไม่มีใคร เขาเอาอยู่แล้ว ก็ทิ้งไว้อย่างนั้น จนมาเกิดเรื่องของน้องขึ้นมาน่ะ แล้วมีคนให้ความสนใจในเรื่องโน้นเรื่องนี้ ลุงก็เลยเอาขึ้นมาให้คนกราบไหว้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พอดีช่วงพักเบรกในการทำงานอยู่น่ะ เมื่อสักครู่ได้ไปติดตามช่องแอดอิสระ ได้ฟังเสียงของทนายอุทัยพูดเกี่ยวกับประเด็นพยานราชการจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก จริงๆก็สงสารท่านที่ผมหมายถึงหมายเรียกไปนะครับ ที่ถูกกระแสโซเชียลไปถล่มเขานะครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะ มันจำเป็นหลังจากที่ฟังแอดอิสระพูดแล้ว ผมก็เลยคิดว่าจะอัดวิดีโอสัก2คลิป อันนี้เป็นคลิปแรกก่อนเกี่ยวกับหมายเรียกพยานเสริม ต่อจากท่านทนายอุทัยพูดก็แล้วกัน คืออย่างนี้นะครับ คดีที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตาม ทั้งฝั่งโจทก์และฝั่งจำเลยมีสิทธิ์ที่จะหมายเรียกพยาน มีสิทธิ์ที่จะนำบุคคล พยานเอกสารต่างๆเข้าสืบเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ความจริง ในคดีไม้แม่โสระพีที่ผมมีการ หมายเรียกเจ้าหน้าที่ราชการท่านหนึ่งมาเป็นพยานนะครับ สาเหตุเพราะผมเองได้พิจารณาแล้วในข้อเท็จจริงรวมทั้งเอกสารต่างๆมันมีความจำเป็นที่จะต้องหมายเรียกพยานคนนี้มา ซึ่งพยานนี้ ผมหมายเรียกมานี้ไม่ได้ไปถามถึงข้อเท็จจริงอื่นๆผม ถามถึงข้อกฎหมายวิธีปฏิบัติระเบียบราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเสนอต่อศาลเป็นข้อมูล ในการพิจารณาข้อเท็จจริงข้อกล่าวหา วันนี้ ตัวผมเองมองว่าเอกสาร ราชการบางส่วน ที่ฝ่ายโจทก์ได้นำเสนอต่อศาล ยังมีข้อสงสัยวันนี้ ผมยังมองว่าเอกสารของฝ่ายราชการที่เป็นฝ่ายโจทก์นำเสนอต่อศาล ยังไม่ได้มีการอธิบาย เพราะฉะนั้นน่ะผมจึงต้องหมายเรียกเจ้าหน้าที่ราชการท่านนั้นมาเพื่อมาอธิบายข้อกฎหมายและระเบียบราชการเท่านั้นเองความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube MU9 Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่องมนโอมได้เผยคลิปลุงพล ไปจ่ายค่างวดรถของน้องใบบุญที่โชว์รูมรถ ก็จะมีรถ ก็ได้ไปดูรถ Fortuner ตัวล่าสุด สีขาวสวยมากสวยงามมาก ซึ่งลุงก็ได้ลองขับ ลุงบอกในคลิปว่าขอให้ฝันเป็นจริงก็ขอให้ลุงพล ได้รถ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Mu X ที่ได้ไปลองก่อนหน้า ซึ่งเชื่อว่าลุงออกรถได้แน่นอนรอลุ้นกันว่าจะเป็น Fortuner หรือ Mu X เชื่อว่า ลุงออกแน่นอน2รุ่นนี้ แจ้ง FC ให้ทราบว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปกกอกแจ้งให้ FC ทราบ ติดภารกิจ เลยไม่ได้เดินทางไปหาลุงพลที่บ้านกกอก เมื่อว่าอาการของลุงพลก็อาการดีขึ้นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนให้พักผ่อนเยอะๆ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤต โควิด -19 ไปด้วยกัน ก็มาแจ้งข่าวให้ FC ทราบ ว่าทำไมอาทิตย์นี้ไม่เห็นเลย ไม่ได้เดินทางไปบ้านกกอกเป็นกำลังใจให้ ทีมงานลุงพลป้าแตนต่อไป เช็คข่าวสารเรื่อยๆว่ามีอะไรหรือเปล่า ขอให้ป้าแตนลุงพลผ่านพ้น ทุกคดี ไปได้ด้วยดีเชื่อว่าความยุติธรรมจะเกิดกับลุงพลป้าแตนแน่นอน FC ก็คิดเหมือนกันจะมีการแข่งขันกีฬาอาทิตย์นี้เป็นกำลังใจให้ พี่น้องยูทูบเบอร์เราด้วยนะครับ แข่งขันกีฬาอย่างมีความสุขมีรอยยิ้ม มีความสุข ของ FC นอกจากเดินสายทำบุญแล้วก็มีการแข่งขันกีฬาด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube MU9 Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลุงพลอาการไม่ค่อยดีล่าสุดคลิปของพี่นาทีเข้าไปเยี่ยมอาการลุงพลได้ข่าวว่าลุงพลอาการไม่ค่อยดี FC ไม่ต้องตกใจสำหรับใครที่ฉีดมาแล้วน่าจะรู้ดีผลข้างเคียงของวัคซีนแอสตราเซเนกาแรงมาก มีไข้อยู่1วันถึง2วัน ลุงพลน่าจะมีไข้เห็นป้าแตนออกมาบอกในช่องพี่นาที ได้ถ่ายคลิปป้าแตน ป้าแตนบอกว่า ลุงพล นอนอยู่ลุงพลปวดหัว ได้วางยากับน้ำให้ลุงพลแล้ว ห้ามแตะต้องอะไรเลยนอนพัก อัปเดตลุงพลล่าสุดก็นอนแล้ว ผลข้างเคียงของแอสตราเซเนกาคิดว่า FC น่าจะมีผลข้างเคียงเหมือนกัน ลุกแทบไม่ขึ้นดื่มน้ำเยอะๆห้ามยกของหนักเห็นว่า ลุงน่ะไปยกเสามา ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลหายไวๆไม่ต้องตกใจนะ FC ลุงพลแข็งแรงอยู่แล้วไม่มีปัญหา ไม่แน่อีก2วันหรือพรุ่งนี้ ออกมาปึงปังก็ได้ อยากให้ลุงพลพักผ่อนเยอะๆเห็นในคลิปของพี่นาทีก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ฉีดวัคซีนหายไวๆพักผ่อนเยอะ ผลข้างเคียงเป็นเรื่องปกตินะครับเท่าที่ผ่านมาคุณหมอบอกว่าถ้าฉีดแล้วมีอาการแปลว่าร่างกาย เราตอบรับตอบสนองจากวัคซีน ที่เราได้